ฝันเห็นปลาหมอคางดำ ฝันเห็นปลาหมอคางดำนะคะ เลขนำโชค 81 81 ฝันเห็นปลาหมอคางดำท่านจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หากท่านยังโสด หากท่านยังโสด มีดวงจะได้เจอเนื้อคู่ เป็นคนอายุมากกว่า เป็นคนจิตใจดี มีศีลธรรม หากท่านยังโสดอยู่ ท่านจะมีโอกาสได้เจอคนดี มีศีลธรรม และเป็นคนที่พร้อมที่จะช่วยให้ชีวิตของท่านดีขึ้น ท่านมีสิทธิ์จะมีชัยชนะในการพนัน มีดวงที่จะได้ถ้วยรางวัล ได้เหรียญเกียรติยศ ในบางท่านอาจจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ในบางท่านอาจจะได้เหรียญยศหรือได้รับการแต่งตั้งเป็นคุณหญิง ท่านจะมีเกียรติยศชื่อเสียงในสายงานอย่างมาก ช่วงนี้จะมีคนอายุมากกว่าอิจฉาริษยา มีดวงจะทะเลาะกับคนอายุมากกว่า เพราะเขาอิจฉาริษยาที่ท่านดีเด่นกว่า ฝันเห็นปลาหมอคางดำ หน้าที่การงานของท่านจะมีความเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็ก้าวหน้า มีความสุข และมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ ฝันเห็นปลาหมอคางดำเนี่ย จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนดีมาก ขอให้ท่านโชคดีค่ะ